ครับ สวัสดีครับ วันนี้แคบหมู Channel มีรถดีๆมานำเสนอนะครับ ก็เป็นมาสด้าครับ B2500 เนาะ เครื่องมังกรดำนะครับ เครื่องเดียวกับอีซูมังกรทองก็ อีซูมังกรทองกินน้ำมันยังไงก็อัตรากินน้ำมันเท่ากันนะครับ ช่วงนี้อีซูหายากครับ เอาตัวแทนไปก่อน ครับ พาไปชมเลยนะครับ แหมนี่เดิมบางครับผม เดิมบางนะครับ โอเคครับล้อแม็ก ยางขอบ 14 นะครับ ดูแต่เพราะว่าไปเร็วไม่ได้ครับไปเร็วในกล้องอาจจะมันเบลอๆมันไม่ค่อยเห็นนะครับ มีร่องรอยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ล้อแม็กสวยๆนะครับล้อแม็กเอ็นไก นะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ ฝากระโปรงนะครับกันชนหน้า นะครับเดินช้าหน่อย นี่ครับ ก็สียังโอเคถือว่าโอเคอยู่นะครับ มีความเงาเงามันไม่ด้าน แต่ว่า ก็จะมีบุบเป็นลักยิ้มอย่างเงี้ยบ้าง เป็นบางที่แต่ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ตามราคานะครับเนาะ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ ต้องบอกก่อนแต่สมัยนี้ก็ใส่พวงมาลัยไฟฟ้าก็ เบาได้เหมือนกันครับ ไม่ต้องวุ่นวายติดพวงมาลัย power หรืออะไร นะครับ ครับนี่คือข้างในกระบะนะครับ เดี๋ยวถ่ายกันให้เห็นเดี๋ยวเปิดกระบะครับผม โอเคนะครับ ครับผม ก็มีร่องรอยไม่มี liner ใส่มาให้นะครับ แต่ไม่ผุนะครับ ดู เป็นสนิม แต่ว่าไม่ได้ผุอะไรนะครับ นี่ครับ มีหัวนั้นนิดนึง ครับ ตามการใช้งานนะรายงานกันตามจริงครับ เดี๋ยวไปถึงหน้างานจะมีปัญหากันนะครับเนาะ อยากได้รูปอะไรเพิ่มเติมทักมานะครับ บนหลังคานะครับ ใสๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูข้างในรถกันนะครับ แผงประตูนะครับ ขอบประตูยังเดิมๆนะครับ นี่ครับผม กล้องอาจจะปรับช้านิดนึง เร็วๆนี้ก็จะอัพมือถือใหม่อยู่ครับ ก็ กำลังย้ายไฟล์ย้ายอะไรกัน มาถึงเรื่องรถต่อครับ นะครับคอนโซลนะครับ ติ๊กเกอร์เดิมโรงงานยังติดเดินมาอยู่เลยครับ โอเคนะครับ ภายใน เป็น cab นะครับ เป็น cab นะครับด้านบน รถชาวบ้านใช้ครับไม่ โอเคครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวดู การทำงานเครื่องยนต์ครับ มังกรดำนะครับ เครื่องเดียวกับอีซูซุ นะครับ ทีเดียวติดไม่เคยงอแงนะครับ นี่ครับบนฝากระโปรง นะครับ ครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะดู เหล็กวัดกันนะครับ ไม่พ่นไม่ไอนะครับเห็นนะครับ เดิมไม่เดิมท่อน้ำยังมีจุดโรงงานติดอยู่เลยครับ ใช้แต่ในหมู่บ้านไปรวดไปไร่ไปสวนนะครับ โอเคนะครับต้องการอะไรเพิ่มเติมก็ โทรมาที่เบอร์ 0910754809 นะครับย้ำนะครับ ลืมบอกราคาไปนะครับคันนี้69นะครับ 69,000 บาทนะครับจะต่อจะลองยังไงก็โทรมาคุยกันก่อนนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกล ส่งทั่วประเทศได้นะครับ อยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับโทรปรึกษากันส่งเพิ่มได้นะครับทางไลน์ทางเฟซอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ทบทวนเบอร์โทรใหม่นะครับ 0910754809 0910754809 ขอบคุณครับสวัสดีครับ